จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าดาที่มาพามาทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลาดุกนะคะ ค่ะ ป้าดาที่พามาลาบเนาะค่ะเนาะ วันนี้สิลาบปลาดุกกินเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ค่ะพี่น้อง เราก็มาแล่เอาเนื้อมันเนาะค่ะเนาะ แล่เอาเนื้อปลาดุก เอามาลาบเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ป้าดาสับเสร็จก่อนเนาะค่ะเนาะ ยัง ค่ะพี่น้อง แล้วก็ลาบเนาะค่ะเนาะ ลาบให้มันแหลกนะคะพี่น้อง วันนี้หนาวหนาวอากาศเนาะค่ะ อากาศยามเช้าหนาวค่ะพี่น้อง ที่ฟ้าก็จั่งฝนสิตกนั่นล่ะ กดอากาศเนาะพี่น้องเย็นเย็น เบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง นี่เราก็สับหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปคั่วพี่น้อง เนื้อปลาดุกเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเลยค่ะ เอาไปคั่วให้มันสุกเนาะค่ะเนาะ จั่งมาปรุงเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็ส่วนหัวเนาะค่ะเนาะ เอามาต้มเป็นน้ำซุปเนาะค่ะพี่น้อง ต้มเป็นน้ำซุปนะคะ ส่วนเนื้อเราก็มาคั่วให้มันสุกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คั่วให้เนื้อปลาสุกแล้วเราจั่งไปไปปรุงเนาะค่ะเนาะ ลาบปลาดุก ลาบแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับข้าวพื้นบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รอให้สุกแล้วถ้าเบิ่งตอนเราปรุงเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเรามาปรุงเลยเนาะค่ะเนาะ ว้ายน้ำบักนาวแหม จวด หอม มาเด้อจ้าพี่น้องมากินลาบปลาดุกนำกัน แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ ข้าวคั่วหอม พริกป่น
คนนั่นเลยบ่
เหมือนว่า อุ้ยส่ำนั้นก็เผ็ดแล้ว นี่ก็ตามนี่ น้ำปลา หอม หอมข้าวคั่ว จวดๆพี่น้องมามา กินลาบปลาดุกเด้อค่ะพี่น้อง ปลาใส่อีกเด้อ มะนาวอีก เลยน้ำลายแตก เอา หอม ชิมดูอร่อยไหม อืมแซ่บแซ่บแซ่บครับ
อืมพอดี
จ้าจ้ามาเด้อพี่น้อง กินลาบปลาดุกกับป้าดาเด้อค่ะเด้อ กับข้าวเช้านี้เนาะค่ะเนาะ แซ่บ ว้ายค่ะแซ่บค่ะลาบปลาดุกค่ะพี่น้อง อืม สุดยอดเลย จ้าพี่น้องลาบปลาดุกป้าดาก็เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกับลาบปลาดุกกับป้าดาเด้อค่ะแซ่บๆค่ะ หอมๆเนาะค่ะเนาะ เราก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้องกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวตุ้ยคำใหญ่ๆเลย อืม สุดยอดเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ กินข้าวนำป้าดาเด้อค่ะ ลาบปลาดุกอร่อยอร่อยนะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะนะที่เข้ามารับชมช่องป้าดาเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะจ้า ค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะเนาะค่ะเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องสวัสดีจ้า